สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแก้โจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับสัดส่วนในระดับชั้นม สอง กันนะคะ ดูโจทย์กันเลยนะคะ โจทย์บอกว่าเรือยนต์ลำหนึ่งนะคะ แล่นด้วยความเร็วสม่ำเสมอได้ระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตรใน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เรือยนต์ลำนี้จะแล่นได้ระยะทางเท่าไรนะคะ ในเวลา สอง ชั่วโมง สามสิบ นาทีนะคะ ถ้าทีนี้วิธีทำนะคะ วิธีทำดูวิธีทำไปพร้อมๆกันนะคะ วิธีวิธีทำนะคะ เขาบอกว่าระยะทางเท่าไหร่นะคะ ระยะทางจากโจทย์เนาะ ยี่สิบสาม กิโลเมตร กม คือกิโลเมตรเนาะ คุณครูเขียนย่อนะคะ ต่อด้วยเวลาเท่าไหร่นะ เขาบอกว่า หนึ่ง ชั่วโมงใช่ไหมคะ ทีนี้ หนึ่ง ชั่วโมงเนาะ หนึ่ง ชั่วโมงก็เท่ากับ หกสิบ นาทีใช่ไหมคะ ฉะนั้นครูจะเขียนว่าระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อ หกสิบ นาทีนะคะ หกสิบ นาทีเนาะ กับอีกอันนึงที่โจทย์ให้มานะคะ เขาบอกว่าเรือยนต์ลำนี้จะแล่นได้ระยะทางเท่าไรในเวลา สอง ชั่วโมง สามสิบ นาที แสดงว่าระยะทางในช่วงนี้คือระยะทางที่เป็น x ถูกต้องไหมคะ x กม คือ x กิโลเมตร เราไม่รู้ใช่ไหมคะ ต่อด้วยเวลาก็คือ สอง ชั่วโมง สามสิบ นาที สอง ชั่วโมง สามสิบ นาทีก็คือ หกสิบ ถูกต้องไหม หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ ฉะนั้น สอง ชั่วโมงก็เท่ากับ หกสิบ บวกกับ หกสิบ ใช่ไหมคะ แล้วก็บวกด้วยอีก สามสิบ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีใช่ไหมคะ แสดงว่าระยะ x ระยะทาง x กิโลเมตรต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที ถ้าเราเขียนอยู่ในรูปของสัดส่วนก็จะได้ ก็จะได้นะคะ ระยะทางใช่ไหมคะ ระยะทางส่วนด้วยเวลาใช่ไหมคะ ระยะทางส่วนด้วยเวลา ฉะนั้นก็จะได้เท่ากับอันแรกก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสาม คือระยะทางเนาะ ส่วนด้วย หกสิบ นาทีใช่ไหมคะ หกสิบ นะคะ เท่ากับ x ใช่ไหมคะ ส่วนด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ จากนั้นทำยังไงกันเอ่ย จากนั้นทำยังไงกันเอ่ย เราจะแก้ตัวแปร x นะคะ เราก็ต้องย้าย อ่า เราก็ต้องทำการคูณไขว้ใช่ไหมคะ อ่า คูณไขว้กันเนาะ คูณไขว้ก็จะได้เท่ากับ x อ่ะ ดูกันนะ x อันนี้ก็ได้เท่ากับ หกสิบ x คูณกันนะ อ่ะ หกสิบ x เท่ากับอันนี้คูณกับตัวนี้ก็คือ ยี่สิบสาม คูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ ฉะนั้นต้องการ x อยู่ตัวเดียว เอา x มาอยู่ตัวเดียว มันคูณอยู่ใช่ไหม หกสิบ ถีบมันลงไปก็จะกลายเป็นหารใช่ไหมคะ ย้ายข้างสมการธรรมดา ยี่สิบสาม คูณ ร้อยห้าสิบส่วนด้วยหกสิบเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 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 ห้าสิบเจ็ดจุดห้า หน่วยเป็นกิโลเมตร ฉะนั้นนะคะ เขาบอกว่าเรือยนต์ ตอบคำถามได้แล้ว เรือยนต์ลำนี้ เรือยนต์ลำนี้นะคะ จะแล่นได้ทาง ก็คือ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรนะคะ ต่อด้วย สอง ชั่วโมง ใช่ไหมคะ สอง ชั่วโมง สามสิบ นาที หรือเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนั่นเอง